เอี้ยนี่เดิมไปโดยเฉพาเลยเอุ่งงาหนะโลซึ่งก็ตาเลี้ยงเนี่ยอ่อดมาซื้อช้างอะไรมาซื้อช้างอะไรเลยซื้อแพงอะไรมาซื้อแพงอะไรเลยเฮก็ตัเลี้ยงเนี่ยเอี้ยนี่เดิมไปที่กูเอีะสมหมดยังเลยโลว์เนี่ยยังกูน้าอยู่น้ารูเกือบหมดเลยกลมืเดิมเอยยกยายเดือหลังยงไม่เอ้ยมันก็ชอบมาดือยเอ่อยามมือมากาแฟคาดูคาเอ่อเชาโลโลมีอะไรนี่ไหมเลยโลที่มอจิโนะ ฮลทอฮัลทอฮลอ่ะฮลอ่ใจงมาเลยที่อดีมาฮัลนหลดีไหมรูจนวงาพีาจจนีท้อเนี่ยออเด็กเขยังไงละไรเลยไอ้คนที่เช่าล้านาล้อรบดามีเนี่ยยอนไม่ใช้บางเงี้ยเดซอดจีลำบากเลื่งอะไรยุชาคนนั้นนี่ชาใชคนนี้โจมเลยอาจจะไม่แน่หนะารูปผ่เธอนะาที่เหตุบีเจจีงเงื่อมีแน่ล้องาคู่คู่เลยยับิงาหนอาดีมาเธอเงินเดาบางกูแต่ไหนมา อดัมเป็เนี่ยอาชบินเนี่ยหิวยจุดอนะน้องอากุกุกย่พอนเธอโลเธอโกอาชีสเย๊ะเสวิสเอ๊ะพี่เดน้องพอนอ่ะนะอารามเลยก็ยังเลยน้องอากุกุกพอนในอารามเจิง่ะเทมเนี่ยโรก็โกหลักวิตายเนี่ยอีนังอาติมาซือมาซือผังอะไรอาติมาโยมพายสั่นดีหอโล่เท่าล้านพี่หอมยานิจ้าพี่อุายามันก็ย้อมมือเกลือของมีนิเมียนะคนนี้เฮ้ยก็โกมาเจอเลยซื้อเนี่ยแม่อ้คนนี้ยุ่มหัวเนี่ยอุดรเนี่ย

อาจมาุบะมาณอยาเียสิเลนนูตานาอมาอาจจมีนี่ยนะน้องลูซู่ถูตานะเวลาที่เสียงเบบเออโยเทอมันก็ยิ่งพาวอุยพังที่มือนี่มือก็นี่ยับพลัอะนะลูพอนแต่เขายีเต่จีมังเงื่อนะอย่างนี้เท่เลยนอาจจะเจริญง่ายะพลอบอยแบิเยอะปักกันยอะพัภยษียะเพราะเนี่ยเออน้องลูพายตัวเชงอ็สิอายัเบลยที่มือลูไปที่ปลาลน้องซูนเบยยิงอะ ทีโป้งเงยโยเท่แหลมตายเอาเลยผ่านเข้าปากนี้นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเจาะไมเจพะผ่าเออร้ายามกันนะยาผ่าเจียเลยด้าเบอรที่โป้ผ่านเขานี้ยิ้มสมมุติล้ดูเลยนั่นเธอพูดอะไรอะติมันเงือบผอนเทือดเทือดเงือดเทือดอยูดูในบีเทือดเหมืองยังอาเลอ่าโลพ่อนเือดเหมืองโยเจยโยก็ดูคนนี้ยาสั่นอูทางอ่ะโลลานะยาจุ่มเอ่อโยจนาลปากกันชั้นหนึ่งอาจจะโยสินาจที่โคราคู ทิมูอีพาเลเยวเลน่ะเเมโลเจโนพิวมาลตานเจอตานโยชางอเลฮัลจะจมองในมเจิพิมอะไพอนีมาพอนีอะไรมาสิงตานะคนนี้ฮัลเจองย่างอาช่เอ็เอท่าเลยยจิเมโนโลทิบาลทิศน์ทิมือพอมาเลยนทาตานโนมามีโลมเจอดูลนี่โนจหทหเจอย่างนี้ดูบาลทิศน์ิมือบาทิมือบาเลยจิมท้าัจ เราไม่นิโลน้องเนี่ยกำมือน้องเงลือดน้องจิ้มทันยามีอะไรน้องเปลากูซีแม้ไงที่หูจิมเท้านี่ที่เจ็บพันหามาเจอเนี่ยแหละงาอุทันยามาเล่นนิวตันน้องที่หูอุทับยาน่าที่ใส้หนี้มือด o l l a r เเบเลยน้าเธออยู่ในคนอิปาซึ่งยังเงินดาวเงินเอ็มมาน้าน้องปล่หามาเจอนี่จ้าเนี่ยมีอะไรนิวหนักคนนี้ฮัลโหลน้าพอนี่มัเจ้เอ้คนนี้น้องเปลาที่เซียมเป้พอนห้องเนี่ยย้ายย้ายมาอุท่าวเนี่ยที่มือมาอุทันยานิยามะเลยเอนะ नो ममानि फोन ए तना मगन्यांगालोय नो थे फोन फोनना लोखनि फा जिगला न्यांगसिलोय गबा आंदो नुथिजि मंगालोय जोनयामै अनना खनिसै जोनयामै आयखनि गबा थना मा अनयामा लैयाले नुदना गासनया आदि मालो मा जहै जुहुलाय गा यमफाय पोने मंगाना थुलैकि आदि माजिगा कॉलेज जोंने जुहुजौ ताना निसो फै हें गबा यालाने

လိုဂျိုနေအသည်မောင်းမလာဖျူလောင်လာညာလာမငနအသည်မလိုဂျိုတနာငဘတဲ့အီဒိုညာလာစာဂျေကလေးဖိုင်းညာလာလေယုံဖိုင်းဆဆော့နဲ့ရဇင်းအလေးဂလံမာလို့နာဟန်လေနာဟောင်းနဲ့ယုံမှုမြန်ကဒန်ရှုမြန်လေနူးနာကိုနီလာဝဖို့တိပိုထုတ်ໃຈနဲ့ကိုနယ်နဲ့အချောင်းခုနီချဲနယ်ဘီနာညာမဲလို့အဂရမတိတမီဂျိုတနာဂျင်းနီတိပိုတိတမ်ညာလာတော့ခါရတုံးယောဟနာလူဂလံမာဒေမီယေဘစ